สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพคิมมินแจ จากการแลกตั๋ว Nominating 5 ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 40 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพคิมมินแจให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คืออัพความเร็ว ความอึด 4 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 8 การเล่นเกมรับ 12 จะไม่เหลือ point ไปอัพ play style นะคะ คิมมินแจจะตันอยู่ที่ 94 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 97 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตัน 97 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องตัน 100 นะคะสำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย